จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปหาดูได้ครับที่ Store Top Up หรือว่าถ้าจะคุยกับร้านไปหา Store Top Up ที่ใน Line แอปได้ครับ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับกำลังมองหาที่เติมเงินในเกม FIFA 16 หรือว่าเกมอื่นๆ ราคาถูกไปดูได้ครับที่ MMOROG แล้วถ้าใช้รหัสของผม N94 คุณจะได้ลดอีก 6%ครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Channel inat94 นะครับผมแล้วสำหรับวันนี้ผมมีอะไรอย่างหนึ่งครับที่อยากโชว์ให้ทุกคนดูนะครับในเกมโหมดFUT Champion ใน Ultimate Team FIFA 17 นะครับผมก็นี่เลยครับผม FUT Champion มันก็คือ Weekend League นะครับมันอย่างกับเราเล่นได้อะมันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เล่นวันเสาร์กับอาทิตย์อะครับผมแล้วก็ถ้าเราไต่ไปได้อย่างกับ top 100หรือว่าอะไรเนี่ยเราจะได้รางวัลดีๆครับผมก็สำหรับ FUT Champion นี่นะครับผมเล่นมาแล้วครับ 1 อาทิตย์ อาทิตย์แรกมันเพิ่งเปิดแล้วผมเพิ่งเล่นเลยนะครับก็ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูรางวัลกันที่ผมได้จาก The Weekend League นะครับผมรางวัลของผมนี่เลยครับ โอ้โห FUT Champion Weekend League Complete นะครับผมได้อะไรวะ Elite 2 นะครับต้องชนะ 33 เกม เรามี 40 เกมที่จะเล่นได้ใน Weekend League ผมชนะ 33 ก็แปลว่าแพ้แค่ 7 เกมก็ได้ระดับ Elite 2 ก็โอเคครับผม happy แล้วครับ นี่เลยครับผมเย็ดเค รางวัลของผมครับ FUT Champion Weekend League Congratulations here is your reward for the Weekend League นะครับ ผมได้ 2 Premium Team of the Week Pack เว้ยเย็ดเป็ด 2 Premium Team of the Week นี่แปลว่า Team of the Week อะผมไม่รู้ว่าจะได้ตัวเล่นกี่ตัว ใบสีดำนะผมการันตีเลยการันตีว่าจะได้ใบสีดำครับผม แล้วก็หลังจาก 2 Premium Team of the Week Pack นะครับ ยังไม่จบแค่นั้นครับผม ผมได้อีก 1 Jumbo Rare Place Pack แพ็คละ 100,000 ผมได้อีก 1 แพ็คนะครับผม แล้วก็ coin อีก 100,000 ไว้เย็ดเคเลยอ่ะ ก็เนี่ยครับผม rank เก่าของผมนะครับ ในอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนจะได้รางวัลนี่เลยครับ Your current rank Elite 2 เนี่ย ผมชนะ 33 เกมครับ เล่น 40 เกมชนะ 33 ก็แพ้ 7 ก็โอเคครับ ไม่ทุเรศเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะลองเอาอันนี้ให้ได้ครับ Elite 1 ชนะ 36 เกม โอ้โห ผมว่ายากแน่นอน 36 เกมเนี่ย เราแพ้ได้แค่ 4 เกมแค่นั้นครับ คงจะยากมากครับอันนี้ แล้วผมจะมา explain ให้นะครับ top 100 ก็นี่ครับผม เอาไอ้คนนี้ โอ้โห ไอ้คนนี้สงสัยมันเป็น pro player แบบเก่งๆ มากเลยอะชนะ 40 เกมหมดครับผมไม่แพ้สักเกมไอ้คนนี้โหดมาก rank 1เลยครับผม แล้วก็ rank 100 เนี่ยครับเขาชนะกัน 34 เกม ผมชนะ 33 ก็เลยไม่ได้ top 100 เลยครับ เสียดายมากครับ เสียดายมาก แต่อาทิตย์นี้ผมจะพยายาม เอา top 100 ให้ได้อะแล้วก็รางวัลนะครับ เล่น Tournament The Weekend League เนี่ย โอ้โห ดีมากผมว่ารางวัลนะ อันนี้เริ่มจากรางวัลกากๆอะบรอนซ์3ถึง1นะครับ เราได้บรอนซ์1ก็ 7,500 coin แล้ว1 Premium Gold Place Pack นะครับSilver ก็ 20,000 coin อะไรวะ 20,000 coin แล้วก็1 Jumbo Premium Gold Place Pack แล้ว1 Mega Pack ครับผม Gold 1 นะครับ ได้ 50,000 coin นะครับ แล้วก็1 Jumbo เอ้ย2 Jumbo Rare Place Pack แล้วก็ Elite เนี่ยที่ผมได้อะอาทิตย์นี้ที่ผมได้ Elite นะครับ ผมได้ Elite 2 นั่นเลยครับ1 100,000 coin และ Premium of the Week Pack นะครับ แล้ว 1 Jumbo Rare Place Pack แต่ถ้าผมได้ Elite 1 นะครับ ผมจะได้ 125,000 coin นะครับผม แล้วก็ 2 Jumbo Rare Place Pack แต่เนี่ยครับผมอยากได้ top 100 นะครับ เพราะเราจะได้ 125,000 coin แล้วก็ 1 Ultimate Team of the Week Pack Ultimate Team of the Week Pack นี่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ แต่อยากได้ top 100 ครับ เพราะผมอยากรู้ว่า Ultimate Team Team of the Week Pack เนี่ยมันจะให้ตัวเล่นอะไรบ้างครับ แล้วก็ 2 Jumbo Rare Place Pack ก็นี่แหละครับผมแพ็คที่ผมได้เว้ย โอ้โห รอไม่ไหวแล้วครับ Premium Team of the Week Pack เนี่ยครับ มันเป็น3ใบสีดำนะครับ จากอาทิตย์นี้ Team of the Week อาทิตย์นี้3ใบสีดำที่ผมจะได้นะครับ หวังว่าโดจะโผล่ขึ้นมาให้ผมนะครับ Jumbo Rare Place Pack แพ็คละ100,000 1แพ็คนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุยแพ็คนี้ก่อนเลยครับ เพราะแพ็คสองแพ็คที่ผมมีเนี่ย เราได้ใบสีดำอยู่แล้ว 100%ใบสีดำอยู่แล้วครับ แต่เราจะมาเปิดอันนี้ก่อนดีกว่า มา มาครับผม ผมกลัวมากเลยว่ะ <laughs> ไม่อยากเปิดเลยครับผม แต่โดกองหน้าโดอะครับ อยู่ Inform Team of the Week อาทิตย์นี้อยู่ครับ ผมก็อยากได้มันมากเลยอะโดอะแต่ผมกลัวครับ ไม่อยากเปิด แต่ก็ต้องเปิดละเพราะอาทิตย์หน้าผมจะเล่นอยู่อีกแล้วแน่นอนครับ FUT Champion Weekend League เนี่ย เพราะผมอยากได้รางวัลพวกนี้มันคุ้มมากครับ มา Jumbo Rare Players Pack แพ็คแรกครับผม ถอดสายออกก่อนเว้ย แพ็คแรกครับ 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 มาเลย มาเลย โอ้โห inform กระเมโร โอ้โห นึกว่าจะเป็น walk out เว้ย แต่ inform กระเมโรครับ 85 ใบสีดำ โอ้ มีใครอีก มีใครอีก ขอเก่งๆอีกเถอะ โชรัน คริสมอลลิง คริสมอลลิงครับ เพโดร เบลลี่ what the fuck มาควินอส ดิมาคอส ชอครอส บาตรา เฮนาเนส ฟานันโด โอ้ โอ้ โอเค โอเคเลยครับ แพ็คแสนนี้ โอ้โห เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมเล่นอีกแน่นอนเว้ย โอ้เย็ดเคมากครับ เย็ดเคมาก ได้ inform นี่เลยครับ เควินเกรเนโร กี่บาทครับ กี่บาทครับ ประมาณ 60,000 60,000 70,000 นะครับ ประมาณ 70,000 ก็โอเคครับโรเมโรครับผม status มันดูโหดมาก 81 วิ่งนะครับ 87 ยิง 80 passing 83 dribbling แล้วก็ความแข็งนะครับ 72 เว้ยคริส สมอลลิงด้วยผมอยากได้ yes thank you นี่เลยครับผม Premium Team of the Week Pack นะครับ เราได้แค่ใบ3ใบ 3 ใบที่จะเป็นใบสีดำนะครับผมหวังว่าโดหรือว่าเลวันดอฟสกี้จะโผล่ขึ้นนะ Come on กดแล้วเว้ย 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 โอ้โห มาโควิชนี่นะ 84 ครับ อยากได้โดเว้ย อยากได้โด ได้ใครอีกครับ มาโควิช มิโทรวิช แล้วก็ทาดิชครับผม 3 ใบ inform ใบสีดำอะดูดิ คุ้มหรือเปล่าครับWeekend League เนี่ย ถ้าเราได้อลิสอะคุ้มมากครับผมครับ สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้วครับผม ขอร้อง ขอโดเธอ ขอโดเธอ พระเจ้า ขอโดเถอะครับ ขอโดเถอะครับ ไม่ walk out อะโอ้โห มาฮามิดซาร่าครับ 84 ครับโมฮัมเหม็ดซาร่าโดไม่มาเว้ย มีใครอีกครับ ซาร่า โอ้ โคมันครับ คิงเชมัสโคมันนี่โหดนะผมอยากได้มันอยู่อะเชมัสโคมันเนี่ย โอเคเลย แล้วก็อาร์โนทวิชอีกแล้วครับ ผมต้องขายตัวนี้ครับ เพราะผมมีแล้วอะ40,000ครับ 40,000ครับ โอเคครับ ไม่ทุเรศเท่าไหร่ครับ thank you EA โอเคนะครับผมก็สำหรับ Weekend League Pack Opening ของผมวันนี้จบไปก่อนแค่นี้นะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะเล่นอีกแน่นอนครับ Weekend League เนี่ยผมอยากได้กับ Inform ตลอดเลยเว้ย ถ้าเราได้อลิสเนี่ยเราจะได้ Inform ครับ แต่อาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะเล่นอีก แล้วก็เปิดอีกให้ดูแน่นอนนะครับผม แพ็คที่ผมได้จากThe Weekend League เนี่ย FUT Champion เนี่ยครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ก่อนจะไปกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์แล้วก็ subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ ข้างล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาพบหาผมได้ที่ Facebook inat94 นะครับผมลิงก์ของผมจะอยู่ข้างล่าง แต่สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ yes ยังไงการสวยเลย pass ไป pass มา ยิงแม่ง เรียบร้อย เรียบร้อยครับ 1-2 เว้ยสวยงามเดบิวต์ครับ